สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดธนบุรี สนามหลวง2นะครับ โซน1ซอย9แต่เราจะไปที่โซน13ไอซอย13ครับ เราจะไปหาอาจารย์เปรม อาจารย์เปรมอยู่ที่ร้าน พุทธรักษานะครับ ซอย13นะครับ ซอย13ซอย13ซอย13คือตรงนี้นะครับซอย13ปาปาปาซอย13เข้ามาที่ซอย13ซอย13นะครับ และแล้วเราก็มาถึงซอย13นะครับ ซอย13อยู่ที่นี่นะครับ นี่เหรอร้าน
จ้าเนี่ยร้านดอกไม้พุทธรักษานะจ๊ะ
พุทธรักษาครับร้านพุทธรักษาครับ
ตอนนี้กำลังจัดดอกไม้อยู่จ้าเข้ามาเลัย
คร บครับผม
เนี่ย
ครับ
สวัสดีครับ จากร้านดอกไม้พุทธรักษานะครับ ตอนนี้กำลังจัดดอกไม้นะครับ ชื่อเปรมนะครับ จากร้านดอกไม้พุทธรักษา ตอนนี้เราจัดดอกไม้ทรงกลมนะครับ อันนี้เขาจะเอาไปงาน ทำบุญทอดกฐินไปถวายพระก็ได้หรือจะไปตั้งในบ้านก็ได้ครับ อะไรเงี้ยครับ เนี่ยดูรูปแบบรูปทรงนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบ รอบด้านเห็นรอบด้านเห็นทั้งหมดเลยนะครับ เรา จะแซมตอนนี้กำลังปักแซมนะครับ จะทรงกลมนะครับ จะเป็นรูปทรงกลมครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ กำลังทำแล้วก็มีอะไรก็ใส่เข้าไป ให้มันสวยๆนะครับ
ยังไงครับมีอะไรก็ใส่เข้าไป
ก็จัดให้มันสวยอะเอาสวยเราอะ
<laughs>
จัดให้มันสวยเราอะจัดให้มันสวยเรา เราว่าสวยมันก็สวย
ลูกค้า ลูกค้าต้องชอบด้วยสิครับ
ลูกค้าต้องไม่รู้ว่าเราว่าสวยแล้วลูกค้าต้องว่าสวยเพราะลูกค้าก็บางทีจัดไม่เป็นก็ว่าสวยแล้วต้องสวย เราต้องจัดแบบมืออาชีพจ้ะเนี่ย อันนี้เราจัดอย่างนี้นะครับทรงกลมนะครับ เป็นแก้วครับ แก้วก็ไปหาซื้อในตลาดทั่วไปได้ แต่ถ้าลูกค้าสนใจร้านดอกไม้นะครับ สนใจจัดดอกไม้เป็นแจกันเป็นช่อไปอะไรเนี้ย ติดต่อได้ที่เบอร์ 0814551451 นะครับ เปิดทุกวันนะครับ อยู่สนามหลวง2นะครับ
ร้านพุทธรักษานะครับ
ร้านดอกไม้พุทธรักษาครับ เปิดทุกวันอยู่ที่สนามหลวง 2 นะครับโซน1ซอย 13นะครับ
โซน 1 ซอย 13
แล้วก็เปิดสอนด้วยนะครับ ถ้าสนใจนักเรียนสนใจก็มาเรียนได้นะครับ เปิดสอนด้วย อันนี้เราจะจัดดอกไม้โทนสีชมพูครับ ชมพูหวานๆแล้วจะตัดดอกไม้สีขาวหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยครับ เนี่ยอันนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ พวกใบพวกอะไรเราไม่ใช้แล้วก็เก็บไว้ใช้ใจกันต่อไปได้นะครับ ถ้าเราตัดเราก็ตัดออกเพราะว่าไอ้นี่เราใช้เฉพาะดอกครับ ให้ดอกมันดูเด่น ทำเป็นดอกโทนสีชมพูเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในที่แบบอยู่ในโบสถ์อย่างเงี้ย เวลาอยู่ในโบสถ์ปุ๊บมันจะได้ดูสว่างสดใสได้ดูเด่นนะครับสีชมพูจะได้ดูเด่นเพราะว่าถ้ากับองค์พระสีเหลืองอะไรเงี้ยพรมดอกไม้สีแดงเงี้ยต้องอย่างนี้เลยครับเนี่ย อันนี้เราจะไปถวายวัดในงานทอดกฐินเร็วๆนี้ นี่ครับ ไปแซมเข้าไปครับตรงไหนที่มันมีช่องว่างช่องไฟช่องอะไรเงี้ยใส่เข้าไปนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่า มันจะเป็นอะไรเงี้ยใส่เข้าไปก่อนให้มันดูกลมครับเราต้องจัดทำให้มันดูกลมก่อนนะฮะเนี่ยมันกลมนะ เราก็จะใช้อย่างเงี้ยครับ ในโอกาสต่อไปเราก็จะทำคลิปออกมาเยอะๆหลายๆแบบนะครับตอนนี้คือว่าช่วงนี้ก็อยากให้ เพื่อนๆทุกคนที่แบบว่า กดติดตามให้หน่อยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพราะว่า อันนี้เราก็เพิ่งเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับเพราะว่าเรา ก็เพิ่งทำขึ้นมาแล้วก็อยากจะให้แบบว่ามีผลงานออกมาถ้าแบบท่านชอบหรือท่านแบบว่า ดูแล้วว่าติดถูกใจหรือจะมีข้อเสนอหรือข้อแนะนำอะไร
ชอบ ดอกไม้
ชอบดอกไม้ครับก็จะ
ชอบการจัดดอกไม้
ชอบกันแต่ดอกไม้คนไม่ต้องชอบคนยังไง คนก็ชอบได้ครับกดติดตามได้กดติดตามกดไลค์กดอะไรเงี้ยครับ เราเผื่อเราจะมีผลงานอะไรที่ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับถ้ามี คนชมเยอะเราก็จะออกแบบทุกวันทุกวันเราจะจัดให้ดูทุกวันทุกวันอันนี้เราจัดดอกไม้เนี่ยอยากจะให้รู้ว่า มันเป็นการจัดดอกไม้ที่แบบว่าผสมผสานกันว่าเราเป็นมืออาชีพกันนะแล้วก็ขายเป็นการขายเป็นอะไรเงี้ยต่อยอดในการขายของเรานะครับคือเราไม่ได้ว่าจัดออกมาแล้วแบบว่า ให้มัน จัดสวยๆไว้ในบ้านก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่เราจะทำการค้าก็ได้ครับเราจะเป็นจัดดอกไม้เพื่อการค้าเพื่อการอะไรเงี้ยได้หมดครับ เดี๋ยวนี้จะแซมดอกไม้สีขาวนะครับเอามาสีขาวมาหน่อย
สีขาวหน่อยครับ
สีขาว7 ช่อ
7 ดอก
เนี่ยครับเราจะแซมดอกไม้ตัวนี้นะครับจริงๆดอกตัวนี้ก็เป็นก้านอย่างนี้นะครับ เป็นก้านอย่างนี้เราก็มาตัดเอานะฮะตัดเอาตัดแต่งแล้วก็ดูวิธีทำนะครับวิธีทำ เนี่ยแล้วก็เอาก้านที่แบบว่า ก้านที่มันเหลือที่เราตัดออกมาจากก้านดอกไม้อีกทีหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับ อันนี้ก็พันนะครับวิธีการทำ พันฟอร์เทปก่อนพันสกอตเทปก่อนนะครับ นี่ฮะพันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฟอร์เทปนะครับใช้ฟอร์เทปตัวนี้กาวแล้วก็ใช้กาวสำหรับปักดอกไม้กาว TOA กาวอะไรก็ได้ครับกาว
ขอให้เหนียวเนาะ
ขอให้มันเหนียวเหนียวเวลาปักออกมาแล้วมันไม่เสียนะฮะนี่ฮะ นี่ครับมันก็จะ เนียนๆหน่อยแต่จริงๆมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ แต่เราก็ตั้งทำเพื่อแบบว่าให้มันดูแบบสวยงามนะเก็บรายละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยเผื่อแบบเนี่ยครับเราก็จะแซมอย่างเงี้ยนะ แซมเข้าไป แล้วแซมทั้งหมดถึง7 ช่อนะครับแล้วก็ทำ นะฮะ ร้านอาจจะดูรกๆไปหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า ยังไม่ได้เก็บร้านอะไรมากมาย เพราะเรามีงานต่อไปแล้วก็เลยยังไม่ได้เก็บร้านเดี๋ยววันต่อไปนี้เราจะทำให้แบบว่า ลูกค้าต้องการเป็นหน้าเดียวชอบ table set เป็นงานที่แบบใหญ่ๆอลังการอลังการแล้วก็จะมี ให้ติดตามผลงานเราต่อไปเรื่อยๆครับกด Subscribe นะครับมีข้อเสนอข้อแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์ในช่องของเรามาได้นะครับ ไม่สวยยังไงสวยยังไงอยากต้องการแบบไหนก็บอกได้เป็นห่อช่อเป็นแจกันแบบไหนอะไรเงี้ย บอกได้เลย เราจัดได้หมด แล้วก็ต่อก้านนะครับ อันนี้จริงๆแล้วใช้เวลาไม่นานนะครับแจกันหนึ่งแจกันหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณเต็มที่ก็10 นาที15 นาทีไม่เกินนี้ครับต่อแจกัน แต่อันนี้เราก็คือตัดต่อมาแบบให้มันรวดเร็วนิดนึงเนาะ ก็คือแบบ นะฮะ เอามาให้อีกหน่อยสัก4 ดอก นี่อีกหน่อย4 ดอกจ้ะเนี่ย โอเค นะครับแล้วก็ต่อก้านครับ เห็นไหมพอใส่สีขาวปุ๊บมันก็จะเด่นขึ้นมาอีกหน่อยคือสีชมพูเมื่อกี้มันก็หวานไปเนาะ เอาสีขาวตัดไปนิดนึงเอาดอกสีขาวตัดไปนิดนึงมันก็จะดูแบบ พุ่งขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยพุ่งมากอะไรเงี้ยพุ่ง พุ่งมากเงี้ย ให้มันดูพุ่งเลยให้มันดูแบบ ดอกไม้แห้งดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยมันดัดได้นะครับเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบมันจะช้ำมันจะอะไรเพราะว่า เวลาเราดัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามัน ยับมันอะไรเราก็ใช้ไดร์เป่าผมนี่แหละไดร์ความร้อนนะเป่า เราจะทำความสะอาดอย่างเงี้ยเพราะอย่างเงี้ย เราจะใช้ไม้ขนไก่ปัดนะ ใช้ไม้ขนไก่ปัดมันจะตัวนี้มันจะเป็นขุยมันจะดำปลายมันจะดำเร็ว มันใช้ถ้าสมมติเราจะถนอมให้อยู่ได้นานนะจริงๆดอกไม้เนี่ยพวกนี้ถ้าอยู่บ้านนะในบ้านเกิดว่ามีแอร์ปิดมิดชิดหน่อยอะไรครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเงี้ยอยู่ได้นานครับอันนี้อยู่ได้นานอยู่ได้ 2-3 ปีนึงถ้าไม่เบื่อแต่บางทีลูกค้าเบื่อก่อนถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับ มาเปลี่ยนได้เลย มาเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้เรา ไม่ใช่เปลี่ยนดอกไม้นะคือซื้อใหม่อะเปลี่ยน สีเปลี่ยนอะไรได้ครับ
ใช่เปลี่ยนดอกไม้แต่แจกันตัวเดิมนะ
เปลี่ยนดอกไม้จากกันตัวเดิมจากกันแล้วก็เก็บไว้ได้ครับ
<laughs> ครับ
แต่ก็คือ สีสันอะไรให้เปลี่ยนได้หมด นี่ครับ วันนี้ เราจัดอยู่อย่างเนี้ยครับเดี๋ยวกันเนี้ยครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ก็ต่อก้านทุกอันเนาะตัวเนี้ย ถ้าก้านมันไม่ยาวถ้าจริงๆมันก็มีเป็นบูธเป็นช่อเป็นช่ออยู่นะตัวนี้มีเป็นช่อเปล่าๆมันแต่มันดอกมันจะเล็กแล้วมันไม่ค่อยสวย อันนี้เราอยากให้มันเด่นนะอยากให้มันสวยนะ ให้มันดูแล้วมันดู เอาไปถวายพระแล้วให้มันดูแบบสวยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ใส่เนี่ย ครับ ก็แซม แซมเนี่ยแซมมอสเนี่ยครับตัวนี้นะฮะ นี่เราก็แซมไปแล้วหน่อยหนึ่งก็แซมเต็มเลยอย่างละช่อละช่อไปเลยครับ ให้เต็มไปเลยครับให้ปุ๊บปังเลยครับ ก็ปิดหน่อยปิดโค้งมันหน่อยก็ได้ครับให้มันดูสวยๆครับ ให้มันดูเหมือนธรรมชาตินะ จัดดอกไม้ให้มันดูธรรมชาติธรรมชาติคือสวยงามไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษ ให้มันดูเป็นธรรมชาติครับ ให้มันดูดี ดูยังไงดูให้ดูหวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็หวานได้อะไรเงี้ย เนาะ ให้ดูหวานให้ดูปัง นี่ครับ ใส่ตัวนี้สีขาวนิดนึงทำให้คู่หน่อย ดอกไม้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบสีอะไรก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ แต่วิธีการจัดอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะจัดอีกแบบนึงครับแล้วแต่สไตล์ของใครของมันแต่นี่เราอยากนำเสนอถ้าเผื่อลูกค้าสนใจแบบว่า ต้องการแบบอย่างที่เราจัดนะครับทำได้ครับ ใครที่สนใจก็อยากจะเรียนก็โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ 0814514551 อย่าลืมกดติดตาม YouTube นะครับของหนุ่มภูตะวันนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเราจะได้เผื่อผลงานเราเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าตอนนี้
เราจะได้เป็นเพื่อนกันเนาะ
เป็นเพื่อนกันนะ เป็นงานเป็นผลงานเป็นอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันครับนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับนะฮะหนึ่งแจกันนะครับประมาณนี้ครับ หนึ่งแจกันมันใหญ่นะดูหน้าดูแจกันนะครับจะดูหน้าคนจัดเพราะหน้าคนจัดใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ดูนะฮะ
แล้วยกแต่หน้าคนจัดเลยคะ
ดูหน้าคนจัดดูเซดูหน้าครับ
อืม
ดูแจกันนะจ๊ะความสวยนี่คือดอกไม้เอาไปกินหมด
ฝากร้านนะครับ
ฝากร้านด้วยนะครับร้านดอกไม้พุทธรักษานะครับ โซน1ซอย13ตลาดนัดธนบุรีหรือสนามหลวง2นะครับ
ครับ
เบอร์โทร 0814514551 นะครับโทรเข้ามาติดต่อได้ครับเปิดทุกวันนะครับขอบคุณครับ